ไม่เป็นไร หายไปเรื่อยๆ นี่บรรยากาศของซอยหนึ่งทับสี่นะ จริงๆแล้วเหตุมันช้าก็เพราะโควิดครับ นะฮะเพราะโควิดคนงานเขาไม่สามารถที่จะมาทำงานได้ ก็เลยจะต้องจำเป็นที่จะต้องทำอย่างนี้ และนายกในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะพรุ่งนี้นายกก็จะใช้แมคโคร แล้วก็เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่นะครับเพื่อที่จะสูบน้ำจากตรงนี้นะครับ เอาไปที่ลงที่ แอน สามสิบสี่ นะครับนี่คือแนวทางแก้ไขปัญหาในระยะสั้นนะครับส่วนในระยะระยะยาวก็คงรู้นะฮะว่าเราจะต้องทำท่อระบายน้ำนะให้มันออกของแอนทั้งหมดเลยนะครับ นะพายุจะเข้านะครับแล้วก็ประชาชนเองนะครับตอนนี้ก็อยู่ในระดับตอนนี้แต่บางส่วนนะครับนายกก็แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยที่จะสูบน้ำออกจากบ้าน ตอนนี้แห้งไปแล้วนะครับถ้าฝนไม่มาอีกก็คง ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ส่วนโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับตอนนี้ได้ประสานงานกับทางปภเขตหนึ่งนะฮะแล้วก็ทางชลประทานในการที่จะเพิ่มเพิ่มเครื่องนะครับในการสูบน้ำระบายน้ำออกจากคลองสามครับเราก็สนับสนุนเรื่องเรื่องน้ำมันนะเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง เครื่องสูบน้ำนะครับถ้าใครไม่มีก็ร้องขอมานะครับนะป้องกันของอบตของสามก็ทำงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเขาจะมีเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับแล้วก็ให้รายงานนายกตลอดนะครับดังนั้นขอ พี่น้องประชาชนก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเราจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่า ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคือหน้าที่ของเราที่เราเราจะต้องทำงานให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้ก็เนี่ยน้ำมันเป็นอย่างนี้แหละ เข้ามาไม่ได้นะครับนายกก็ต้องมาดูนะเพื่อที่จะหาแนวทางในการแก้ไขตอนนี้แนวทางแก้ไขก็วางไว้ระบบแล้วซึ่งซึ่งซอยซึ่งถนนตรงนี้นะมันมันท่วมทุกปีนะก็ต้องแก้ไขปัญหาโดยการที่วางท่อระบายน้ำนะครับแมคโครนะแล้วก็เครื่องสูบน้ำนะ เครื่องสูบน้ำแมคโครวันพรุ่งนี้ลงเลยแล้วก็สูบน้ำให้พยายามให้มันลงแอนมากที่สุดเพื่อจะประชาชนเขาจะเดือดไม่ไม่เดือดร้อนนะครับเพราะน้ำท่วมนี่มันจะนะทนหน่อยนิดนึงนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านนายกเอาสั่งเครื่องใหญ่มาลงให้เครื่อง
อ่า แล้วเอาเอาเครื่องใหญ่เครื่องอะไรถ้าฝนถ้าพายุมัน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 ลดน้อยถอยลงมันก็จะค่อยเบาบางเมื่อเช้านี่เป็นไง
เมื่อเช้าก็ปวดเข่า
โอ้เมื่อเช้าเมื่อเช้าหัวเข่าเลย แล้ววันนี้เป็นไงบ้างตอนนี้
วันนี้ดีเรียบร้อยเลยค่ะ
อ๋อ
ขอบพระคุณมากเลยนะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทุกๆคนเลย
อ๋อสวัสดีครับถ้างั้นก็ต้องอยู่อย่างนี้เลยนะ
ใช่ค่ะเมื่อคืนหนูนอนนั้นไม่ได้
นะ อ๋อนอนไม่ได้
ท่วมบ้านเลย
อ๋ออ๋อท่วมบ้านเลยนะเออ
ท่วมในห้องนอน
โอ้โหเจ้าหน้าที่ของนายกดีไหม
ดีค่ะดี
เก่งไหมประชาชนอยู่แล้วมันเป็นหน้าที่เนาะเอาเป็นกำลังใจให้นะตอนนี้นี่เย็นนี้นะพายุเข้าอีกแล้ว แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวนายกก็จะเอาเครื่องนะเครื่อง ออกเพื่อจะระบายน้ำนะฮะแล้วพอท่าที่ท่านี้มัน ยกก็ คือดูแลน้ำในคลองสามให้พร่องได้น้อยที่สุดนะฮะคือพร่องพร่องหมายความว่าให้มันลดน้อยที่สุดน้อยที่สุดเพราะว่าอะไรถ้าเราลดน้ำในคลองสามน้อยที่สุดนะครับมันทำให้ประชาชนที่จะสูบน้ำออกจากหมู่บ้านเข้ามาคลองสามมันก็จะสามารถที่จะเข้ามาในคลองสามได้ถ้าน้ำมันมันอยู่สูงมันก็จะไหลเข้าไปในหมู่บ้านนะครับสถานการณ์ขณะนี้โดยภาพรวมของในตำบลคลองสามนะครับนะในคลองเนี่ยเราสามารถที่จะเอาอยู่ครับนะเราในแอนเราเอาอยู่ในในคลองเราเอาอยู่นะครับและตอนนี้เราเปิดประตูน้ำนะในหมู่หนึ่งเปิดออกไปสองบานแล้วก็สูบน้ำออกไปโดยใช้เครื่องแรงดันน้ำอ่าสองหมื่นแปดพัน ลิตรนะสองหมื่นแปดพันลิตรต่อนาทีครับในการที่จะแรงดันน้ำของปภเขตหนึ่งครับแต่ถ้ายังไม่พอก็จะใช้แรงดันประมาณห้าหมื่นลิตรต่อนาทีนะครับเอามาช่วยผลักดันเพื่อให้น้ำมันลดลงในคลองสามครับและส่วน ตอนตอนนี้นายกใช้แมคโครนะครับในการที่จะขุดลอกนะใน เอ็น สามสี่ เอ็น สองสาม ทั้งหมดนะครับใช้แมคโครตัวนี้ลอกลอกคลองเพื่อที่จะระบายน้ำให้น้ำมันระบายได้ออกไปทั้งหมดเลยครับในโดยภาพรวมทั้งหมดแล้วก็จากที่ในหมู่บ้านต่างๆตอนนี้ทางนิติบุคคลนะเขาก็มีเครื่องสูบน้ำตั้งไว้เรียบร้อยครับนะพร้อมที่จะสูบออกไปบางนิติบุคคลไม่มีงบประมาณ เราก็สนับสนุนงบประมาณเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันให้กับเขานะครับเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนอันนี้คือเป็นหน้าที่อยู่แล้วนะครับแล้วไม่มีใครอยากให้มันเกิดแต่มันเกิดแล้วเราก็ต้องช่วยกันครับพี่น้องครับ
ทีนี้เส้นการเส้นทางการระบายน้ำเราระบายในพื้นที่ของเราไปตรงไหนบ้างคะ
เส้นทางการระบายน้ำจริงๆน้ำมันมาจากไหนมันน้ำมาจากเหนือนะครับมาลงคลองระพีพัฒน์จากคลองระพีพัฒน์มันก็ลงมาในคลองสามจากคลองสามเราต้องมาระบายไปที่คลองรังสิตประยุรศักดิ์คลองรังสิตประยุรศักดิ์นะครับก็ต้องระบายสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะสถานการณ์ของ คลองรังสิตประยุรศักดิ์นี่ครับถ้าเกิดแม่น้ำทะเลมันหนุนขึ้นมานะฮะเขาก็จะ